B-Smile Home Cafe ชวนทำเครื่องดื่ม Mojito รสบ๊วยมะนาวค่ะ ใช้น้ำผึ้งบ๊วยเข้มข้นของผึ้งยิ้ม1ช็อต และน้ำผึ้งมะนาวเข้มข้น1ช็อต ส่วนผสมนี้จะได้รสเปรี้ยวหวานเค็มกลมกล่อม ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ เด็ดใบสะระแหน่1ก้าน แล้วตบเบาๆก่อนใส่ลงไปในแก้วเชค เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของสะระแหน่ออกมานะคะ จากนั้นเติมมะนาวดองน้ำผึ้งตามชอบเลยค่ะ เติมน้ำแข็ง1ถ้วยนะคะ แล้วเชคเบาๆค่ะ จากนั้นเติมโซดาแล้วเขย่าเบาๆนะคะ เตรียมแก้วสำหรับเสิร์ฟแล้วเทส่วนที่เป็นน้ำลงไปก่อนนะคะ จากนั้นเทส่วนที่เหลือลงในแก้ว ใส่ใบสะระแหน่1ก้าน เติมน้ำแข็งและโซดาให้เต็มแก้ว จัดแก้วให้สวยงาม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ สั่งซื้อน้ำผึ้งบ๊วยมะนาวไว้ติดบ้าน กดที่ตะกร้าได้เลยนะ